ครับร้าน TJ-CLUB แต่งรถเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ออกรถรุ่น Xpander รุ่น GT นะครับที่มีปัญหาเรื่องตัวของระบบไฟนะครับแนะนำไฟตัวนี้เลยครับ Philips งานแท้นะครับ แสงสว่าง 6,000K นะครับ เป็น หลอด LED 4H นะครับ ตัวของ ระยะการใช้งานนะครับติดตั้งที่ตัวกล่องไว้นะครับ5ปีนะครับความสว่าง 6,000K นะครับเป็น LED นะฮะ ตัวนี้งานดีมากนะครับ จาก Philips นะครับ ไฟส่องสว่างแบบไม่ฟุ้งนะครับก็งานดีๆแบบนี้ต้อง TJ-CLUB นะครับเพื่อเลือกสรรงานดีๆให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวมาชม ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ลูกค้าเก่านะครับติดสเกิร์ตแล้วก็วนมาใส่ตัวของประตูท้ายไฟฟ้านะครับ งานตรงรุ่น Xpander Xpander Cross นะครับ โช๊คประตูไฟฟ้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก่อนดูดบนเบ้านะครับ โทรได้เลยนะครับ 090-954-6999 นะครับร้าน TJ ยินดีรับใช้บริการมีครบวงจรนะครับ สเกิร์ตนะครับจอหน้าจอกลางประตูไฟฟ้านะครับอุปกรณ์อะไหล่ชุดอะไหล่ชิ้นนะครับมีครบจบที่เรานะครับ เบ้ามือจับเคปล่ากันศาสตร์มีครบเลยนะครับขอบคุณมากครับ